ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันดันลูกดันดันลูกดันโอ้ยจะเป็นงาม จะเป็นเนียน เนียนเหลือเกิน เนียนเหลือเกิน ลากออกไปลูกลากออกไป ลากออก ติดซะติดเรียบร้อย บ่เสียเวลา ระบบการเผาไหม้ทำลายซากอันเสียราคาได้เสีย เจ็ดแปด ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะสมบูรณ์นะครับ อ่าห้องขาดอีกอย่างเดียวนะครับขาดอีกอย่างเดียว ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ก็คือบางนี้เขแดงกะไล บางนี้เขแดงกะไล นิ่ง เบา สูง ดูดนมท่าเดียว กระจายกันออกนี่เด้อ อ่าควนมันสีมาบัง กระจายกันออก